นำหาแว่นขาวบ่เห็นได้ใส่แว่นอันนี้ อันนี้เป็นมั่วๆได้บัดนี้ ลมหันใจพูมาแต่ละบาดมั่วบัดนี้บ่เห็นหุง
เอาอยู่ไสจังวางสันแว่น
หาแล้วอย่าว่ามันเอออกมาแล้วเที่ยนึงแล้วล่ะ
เอามันหยังสันอยู่เทิงหัว
ฮะ อยู่นี่ก็บ่ปาก ก็ละอดทนอยู่ อันนี้มันมั่วจังเด้ อันนี้มันต้องใสดี
เออ เอาเห็นแล้วเนาะ
โอ้ยแจ้งละบาดนี้
ฟังที่สิ
หาแว่นตาจนพอแห้ง
ไปหาแว่นตาจนพอแห้ง ที่แท้ไปส่องกระจกแล้วมันอยู่นี่
อย่าไปซับหัวน่ะนะแป้งน่ะ
แป้งซับหอดหัวข่อยเห็นแล้วแว่นตา
เออ บัดนี้ข่อยสิเอาสองคลิปนี้ไป battle กัน สิเอาไล่บัดนี้ผู้ใดสิไล่อันใด
ข่อยก็หาอยู่แว่นตา ไปใส่ก็ยังมารถเทื่อนึงบ่ได้มาแว่นตา
ตาก็บ่แม่นธรรมดา
แว่นตาแม่อันนี้มาอยู่ดีแท้มาอยู่ตั้งหัวมันนี่แหม่โอ้เห็นแล้ว
เห็นแล้วสรุปว่าเห็นใจเห็นใจก่อนโอ้
มันอยู่ตั้งหัวข่อยนี่แหม่
โอ้โอเค
ใช่ผมเห็นกล้องผม
เจ้าก็บ่ทาแป้งแล้ว
สรุปว่าเห็นแล้ว
ข่อยทาแป้งแล้วจัง